YP สวัสดีค่ะ ในวันนี้นะคะเราก็มาชี้เป้า รถบ้านเทนะคะ ใช้งานได้ดีเลยค่ะ วิ่งทางไกลได้สบายนะคะ โตโยต้าตอง1 AE 110 ปี 96 ค่ะ ไม่มีปัญหาเรื่องความร้อนนะคะ ไม่เคยดมแก๊สด้วยค่ะทุกท่าน รถบ้านแท้สภาพสมบูรณ์พร้อมใช้นะคะ ราคาเพียง 35,000 บาทเท่านั้นค่ะทุกท่าน ราคาย่อมเยาสบายกระเป๋านะคะ สภาพคุ้มค่าเกินราคาเลยค่ะ เครื่องยนต์ 1,500 ซีซี น้ำมันล้วนประหยัดมากๆเลยนะคะ เป็นรถยนต์เกียร์ธรรมดา พวงมาลัยเป็น power ไม่มีรั่วนะคะ ระบบแอร์ทำมาใหม่ค่ะ เย็นฉ่ำทั่วทั้งคันค่ะทุกท่าน วิทยุครบนะคะ ภายในสวย เป็นเบาะหนังนะคะ ช่วงล่างดีค่ะ เลี้ยวสุดไม่ดัง ไม่ว่าจะเป็นเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาไม่มีดังนะคะ ระบบไฟติดครบทุกจุดค่ะ มาพร้อมกับล้อแม็กขอบ 15 นิ้วอย่างหล่อเลยค่ะทุกท่าน สีสันโดยรวมนะคะ มีเก็บงานบ้างนะคะ แต่ก็ยังสวยค่ะ ภายในเป็นเบาะหนังสวยสะอาดตามรูปเลยนะคะ อัตราการเร่งดีขับขี่ดีค่ะ มีเล่มพร้อมโอนนะคะ ราคาเพียง 35,000 บาท สนใจติดต่อเจ้าของรถได้ตามเบอร์โทรในคลิปนี้เลยนะคะทุกท่าน มีบริการส่งด้วยนะคะ สนใจสามารถสอบถามรายละเอียดได้ตามเบอร์โทรในคลิปนี้เลยนะคะ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ